สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม นอนหลับพักผ่อนกันเต็มอิ่มแล้ว ตื่นเช้าเช้ามาเปิดดูรายการร้านเด็ดประเทศไทย รายการอาหารที่จะตอบคำถามปัญหาโลกแตกของคุณว่า วันนี้จะกินอะไรดี
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม
สวัสดีพี่ฟี่ด้วยครับ
สวัสดีน้องอุ่นครับร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะ
สวัสดีแฟนๆด้วย
วันนี้เราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพ
ตรงไหนดีอะพี่ฟี่
อยู่แถวแถวซอยรามอินทราปากซอยเลยฮะ รามอินทรา 99 ชิดซ้ายไว้เลยฮะ มีคาเฟ่น่ารักน่ารัก อาหารอร่อยอร่อยรอคุณอยู่ตรงนี้ ชื่อว่าแกรนเดอคาเฟ่
อาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มมีครบเลย
ครบเลย
เราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านดีไหมว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ เพราะว่าแดดเริ่มออกตอนเช้า
ใช่เห็ดจะขึ้นหลังแล้วตามมาดีกว่า
ไม่ไหว
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านแกรนด์เดอคาเฟ่
มาเข้ามาในร้านโอ้แอร์เย็นมากเลย
โย โอ้ย
นะฮะ เข้ามาก็จะเจอนี่รับแขกก่อนเลย
ครับ
เป็นโซนเบเกอรี่ที่แบบว่าพร้อมรับประทานช
ดูน่าทานทุกอย่างเลยนะเนี่ย
อบอันไหนหยิบไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสิคุยกับเจ้าของร้านก่อนดีกว่าพี่ๆนะนี่ด้านนี้ดีกว่านะ
แกนคาเฟ่สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
ับ ปั๊บ
สัมภาษณ์นิดนึงคุณอะไรครับ
สุภพรค่ะชื่อเล่นชื่อป้อมค่ะ
คุณศักดิ์
เป็นร้านแกนติคาเฟ่ค่ะ ร้านของเราจะตกแต่งเป็นในสไตล์เฉพาะตัวค่ะ คือหยิบยกกระเบื้องของทางแกรนด์โฮมเข้ามาตกแต่งเพื่อให้บรรยากาศดูอบอุ่น และก็เป็นกันเองที่สุดค่ะ
ร้านอาหารและคาเฟ่บรรยากาศสบายตา
คุณป้
ป้อม
ค่ะ
อมเป็น
เป็นผู้จัดการร้านดูแลอยู่สาขานี้ค่ะ
โอเคอ้าวอยู่สาขานี้หมายความว่า
มีหลายสาขา
มีทั้งหมด 4 สาขาค่ะสาขา
ที่ไหน
สี่
แรก
บ้างครับ
สาขา
จะเป็นที่รัตนาธิเบศร์ค่ะ
ครับ
สาขาที่ 2 จะเป็นสาขารามอินทราคือสาขานี้ค่ะ สาขาที่ 3 จะเป็นสาขาบางนาค่ะ สาขาล่าสุดก็จะเป็นสาขางามวงวานที่เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่สาขาแรกเนี่ย
ถ้าเป็นสาขานี้นะคะ จะเปิดประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
หลักๆก็จะเป็น อาหารเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ครบเลย
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
ครับ
อาหารก็จะมีเป็นอาหารไทยๆ อิตาเลียน หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟต่างๆค่ะ
มีทั้งอาหารคาวและหวานให้เลือกกินกันตามใจชอบ
แล้วผมเห็นว่าอะไรนี่มีไข่เขยนี่คืออะไรครับเนี่ยพี่
เป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ร่วมสนุกกับเราอะค่ะ ลูกค้าซื้อน้ำแก้วแรก ลูกค้าก็สามารถลุ้นจับไข่ฟรีอะค่ะ ลุ้นว่าแก้วนี้จะได้ฟรีหรือว่าจะได้จ่ายค่ะ
อ๋อนี่ผมเปิดมา 2-3 อันก็ยังไม่มีไม่เจออะไรนะนี่ฟรีอย่างนี้คือฟรีนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ
อ๋อได้
ลูกค้า
ลุ้น
น้ำฟรีไป
ก็รับน้ำแก้วฟรีไปเลย
แล้วในแง่อาหารนี่มีอะไรที่แบบแนะนำเราบ้างไหมพระเอกของร้านนี้คืออะไรครับ
อาหารที่แนะนำก็จะเป็นขาหมูเยอรมันทอดกรอบอะค่ะของทางร้านก็จะกรอบนอกแล้วก็จะชุ่มฉ่ำด้านในค่ะ
จุยซี่
แล้วก็จุดเด่นของเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ
และถ้าเป็นด้านของ เบเกอรี่นี่ทีเด็ดคือ
เบเกอรี่ก็จะเป็นวอฟเฟิลใบเตยอะค่ะค่ะตรงนี้ก็จะอร่อยแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะคะจะเป็น signature ของทางร้านเราก็คือแกรนดิกาเซียค่ะ
แกรนดิกาเซียถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านคือน้ำอะไรครับ
น้ำกาแฟผสมกับไอศครีมอะค่ะลงไปปั่นรวมกันค่ะ
แกรนดิกาเซีย ได้ข่าวว่าคุณป้อมมีอะไรพิเศษสำหรับแฟนรายการไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมรายการนะคะลูกค้า10ท่านแรกที่โทรเข้ามาในเบอร์ร้านนะคะที่บอกว่าดูรายการ
พิธีกรเป็นน้องอุ่นกับพี่ทอฟฟี่
ค่ะใช่ค่ะลูกค้าที่ชมรายการนะคะก็จะได้ gift voucher 100 บาทฟรีค่ะเข้ามาทานอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้เลยค่ะค่ะ
ครับ เบอร์เราขึ้นให้แล้ว
ครับผม
รายการจบปุ๊บโทรได้เลยนะ 9:30 9:31 โทรมาได้เลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
รับไว้เลย voucher 100 บาท
ใช่ค่ะ
นะฮะ
งั้นเราไปเตรียมรีวิวอาหารเขาดีกว่า
ครับพี่
ค่ะ
หามุมนั่งกันดีกว่าครับ
ฟี่
ค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมาแล้วมาแล
อุ้ย้
วขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไรพี่ฟี่
ขาหมูเยอรมันครับผม
เมนูขาหมูเยอรมัน เมนูพรีเมียมที่ใครเห็นก็ต้องน้ำลายไหล
ผมเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคือเขามีวิธีการบั้งให้มันความร้อนมันแทรกเข้าไปใน
ให้ทั่วถึ
ทุกอนูใช่
งไส้ข้างในเลยที่เราเห็นเป็นบ้างๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
แล้วอย่างเงี้ย มันจะทำให้กรอบนอกข้างในจะนุ่มข้างใน แค่หน้าตาก็น่ารับประทานแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เราลงมือได้เลยไหมครับได้เลยนะ
ลุยเลยดีกว่าฮะ
ขาหมูที่นิยมมาทำขาหมูเยอรมันจะเป็นส่วนขาหน้า
วิธีการที่เราจะลงมือกับมันนี่ควรจะยังไงถึงจะถูกมารยาทครับพี่ได้เลยลุยเลยเหรอ
ได้หมดเลยได้หมดเลยฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราทานพวกนี้ถ้าคนขยันเขาก็จะเอากระดูกออกไปก่อนเลยเขาก็จะแบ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 ะ
โหข้างในนี่มันเป็นเนื้อล้วนๆเลยพี่นะ
ถ้าให้เพื่อให้การกินง่ายนะถ้ามีเด็กๆด้วยมีอะไรด้วยนะเขาก็จะผ่าออกมาเลยครับเพื่อที่จะให้เนื้อมันแยกออกมาจากกระดูกก่อน
อุ้ย
เพราะหนังบาง เนื้อแน่นมันน้อย
อย่างนี้เลย นี่เลย
โอ้อ๋อตรงนี้ก็คือกินได้ทุกอย่าง
ใช่ก็เอากระดูกออกไปเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ย
นี่
คุณผู้ชมดูซิ
ถ้าเป็นผมนะผมก็จะเอากระดูกเนี่ยไปฝาก
น้องเฮเด
ว้า ไปฝากเมียที่บ้าน
อ๋อหนักกว่าอีก
ไปฝากหมา สำหรับคนเลี้ยงหมานี่ฮะคุณผู้ชม
โอ้ยนี่
ทีนี้อยากจะทานตรงไหนของเขาก็ เลือกเอาเลย
จุดเด่นของขาหมูเยอรมันของเราก็คือข้างนอกจะกรอบอะค่ะ ข้างในก็จะนุ่มและก็ฉ่ำค่ะ
สำหรับพี่ท็อฟฟี่นะก็ต้อง
พี่ท็อฟฟี่ชอบตรงไหนเดี๋ยวผมตักให้ดีไหม
นี่เลยมันจะมาพร้อมกันทั้งหนังทั้งเนื้อ
คือมีทั้งความนุ่มนวลและความกรอบในคำเดียวใช่ไหมทานแทนคุณผู้ชม
ครับ
ผมทานทุกส่วนเลย เช้าๆแบบนี้เจออะไรแบบนี้นะนี่คือสวรรค์ชัดๆ
ไหล
ที่สำคัญก็ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ทานคู่กับผักดอง
กรอบนอกนุ่มใน หอม ตัวขาหมูเนี่ยเขาลมควันมาด้วย มันก็เลยหอมแบบกลิ่น smoke หน่อย
แล้ว มันนุ่มแบบ นุ่มถึงเนื้อมันจริงๆนะพี่ๆนะส่วนข้างนอกก็คือกรอบแบบกรอบจริงอร่อยจริงขอลองน้ำจิ้มมานิดนึงนะ
ใช่ ก็เป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะเพิ่มรสชาติ แล้วก็จะมีเป็นตัวกระหล่ำปีดองเพื่อที่มันตัดเลี่ยน
ให้ถูกปากคนไทยแบบนี้
ผมชอบหนังเขาจังเลยอะหนังเขาแบบ ดูดิ
คือผมว่านะมันมีความต่างกันนะระหว่างเนื้อกับหนังอะซึ่งถ้ามันอยู่ในคำเดียวกันมันจะสมดุลลงตัวมาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเนื้อมันนุ่มหนังมันกรอบ อยู่ด้วยกันก็เหมือนกับหยินและหยาง
แล้วตัวที่ มันอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะเป็นมันๆแทรกมานะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเย็นนี้วิ่งได้
ถ้าขนาดนี้ก็ต้องวิ่งเยอะนิดนึงนะพี่ๆนะ
เพื่อความอร่อยของเรายอมฮะ
ค่ะดีเสียงกรอบกรุบกรับกรุบกรับ มีความกรอบโอ้อะไรมาอีกครับเนี่ย
มาม่าหม้อไฟ
เมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหม้อไฟ
ตรงนี้ก็จะสำหรับลูกค้าที่ต้องการทานรสจัดๆแซ่บๆนะคะ
เขาไม่ใช่แอลกอฮอล์นะฮะเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยลุกเยอะๆแล้วมันแสบตา มันมีควันมีอะไร
อันนี้จุดเทียนมาแทน
อันนี้ warm มาโดยการเอาเทียนนี้เป็นเทียนถ้วยน่ารักน่ารัก
ไม่วันเกิดใครเปล่าพี่
จะเป่าไหมล่ะ
<laughs>
เป่าก็เย็นเลยนะ ไข่ก็ใส่มาแบบว่า
ไข่สดเลย
ไข่สดเลยนะฮะ
เสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนๆ
นี่ต้องอุ่นไปก่อน
ขอบคุณพี่ฟี่ครับกลิ่นหอม
เป็นต้มยำนะฮะเป็นเครื่องต้มยำ ในนี้ก็มีมาครบนะมีหมูสับนะฮะเป็นหมูสับหมูเด้งนะครับมีกุ้ง
มีเห็ดมีปลาหมึก
ไข่ นี่อย่างที่บอกไข่ดิบเลย
จุดเด่นของเขาก็จะเป็นที่น้ำซุปของทางร้านเราก็จะทำเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือน้ำซุปตัวนี้จะเผ็ดนิดๆจี๊ดหน่อยๆค่ะ
ในนั้นจะมีเครื่องต้มยำที่ใส่กันมาอย่างจัดหนักจัดเต็ม
น้ำดูจากตาเปล่าเนี่ยเข้มข้นมากนะคุณผู้ชมดูดิ
เข้มข้นมาก
อารมณ์แบบต้มยำกุ้งน้ำข้นอ่ะแล้วก็ใส่มาม่าไปอ่ะ เป็นไงรสชาติ
น้ำอร่อยมากพี่มันเข้มข้นแบบ ผมกำลังดูว่ามันหอมอะไรมา
กินกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เฉียบเลยอ่ะ
อร่อยเลย
ก็คือนึกภาพตามง่ายๆคุณผู้ชมสั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นมาสักหม้อนึงแล้วก็เอามาม่าใส่ไปอ่ะ
แต่ว่าเป็นที่แบบเข้มข้นมากนะพี่ฟี่แล้วเครื่องให้เยอะมากเลย เห็ดเหิดปลาหมึกนี่ มีทุกคำ
แต่นี่มีครบมีทั้งกุ้งมีทั้งหมึกมีทั้งหมู
รสชาติแม่จัดจ้านจี๊ดจ๊าดอร่อย
ร้านนี้อาหารอร่อยมากเลยคุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะ ขาหมูมาม่านี่10 เต็ม 10 10 เต็ม 10
มาอีกแล้วครับเดี๋ยวจะถือรอนานนะฮะ
ต่อเนื่องเหรอพี่ฟี่
ต่อเนื่องเลยฮะ
โอ้
ถือแขนสั่นมาแล้วฮะ
<laughs> เรานี้หลบก่อน
โปรโมชั่นของเราอันนี้เป็นคาโบนาร่าเหรอครับ
อันนี้จะเป็นครีมไข่กุ้งอะค่ะ
ครีมไข่กุ้งนะฮะ
ครีมไข่กุ้ง
แล้วก็
และอันนี้คือแซลมอนสลัด
สลัด
เมนูโปรโมชั่นสปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้งและสลัดแซลมอนรมควัน
ชอบความที่ภาชนะที่หยิบใส่เนี่ยมันเหมาะกับกล้องเรามากเลยนะพี่
นะ
เปิดหน้าให้กล้องเลยอ่ะ
เปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าเอาราดเลยน้ำสลัด น้ำสลัดเขาเรียกน้ำอะไรนะฮะอย่างนี้ วาซาบิ
วาซาบิ
โอ้ว้าวเพราะว่าแซลมอนปกติทานคู่กับวาซาบิไง
ไอ้มอนหน้าตาดีแล้วเราอ่ะ แซลมอน
อ๋อแซล ไม่ได้หาเรื่องนะ เป็น smoked แซลมอนมันจะออกมาบางๆอย่างนี้หน่อยครับแล้วสีมันจะแตกต่างกับแซลมอนสดนิดนึง
<laughs> เราลองไหมพี่
สลัดแซลมอนรมควันที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำสลัด mix sauce
แซลมอนครับคุณผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ไม่ได้แรงจนถึงขนาดว่าขึ้นจมูกทานไม่ได้นะวาซาบิอ่ะ
แซลมอนเขาสดมากเลยนะพี่
ก็มาพอดี
สดสดจริงๆ
สลัดแซลมอนลมควันนะคะก็จะเป็นแซลมอนที่เขานำไปลมควันให้มีกลิ่นหอมและไม่สุกมากของปลาแซลมอนค่ะ
วาซาบิน่าจะเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งนะพี่แต่ว่าตัวน้ำคือทำให้ทุกอย่างมันลงตัวกลมกล่อม
ใช่
อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพคลีน
น้ำสลัดก็อร่อยอ่ะ
ร้านนี้อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
มีความ เปรี้ยวๆนิดๆมีกลิ่นแบบวาซาบิแบบโชยๆมา
ดี
สปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้งกลิ่นหอมๆ
สปาเกตตี้ครีมไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง
คลุกเคล้ากับเส้นสปาเกตตี้ให้เข้ากัน
ยังไงครับพี่เป้
เหมาะสำหรับเด็กๆหรือว่าสาวๆที่ชอบหอมมัน เพราะว่ารสชาติมันจะไม่ร้อนแรงจะไม่แบบว่าเหมือนพวกสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งผัดขี้เมาอันน่าพวกผู้ชายจะชอบก็น่าจะเหมาะกับ creamy น่าจะเหมาะพวกเด็กๆอะครับเด็กๆแล้วก็คุณสุภาพสตรีนะมันก็จะมีความละมุนความนุ่มนม
โดนในตัวไข่กุ้งไปด้วย
กึบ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 
กึบกึบกึบทุกสัดส่วนของเส้นเลย
สี่สาขาสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ติดบ้านผมเลยงามวงวานถ้าตรงนี้ก็เรียกว่ารามอินทราแล้วก็อีก2สาขา
ครับ ว้าว
<laughs> ชอบการตกใจของพี่ฟี่จังเลยของหวานกันมากพี่ฟี่
เดี๋ยวนะ
อย่างที่พี่เขาบอกไปนะครับทีเด็ดของเขาก็คือวาฟเฟิลใบเตย
ขนมหวานที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะก็จะเป็นวัฟเฟิลใบเตยไอศครีมวานิลาค่ะ
เมนูวาฟเฟิลใบเตยและไอศกรีมวานิลา
โรยหน้ามาด้วยสตรอเบอรี่
แถวบ้านผมเรียกอะไรวะ
อะไรฮะ
ขนมรังผึ้ง
ขนมรังผึ้งแถวบ้านพี่เรียกขนมรังผึ้งเหรอแถวบ้านผมเรียกงามวงวาน
ครับผม
โทษทีโทษที
วาฟเฟิลเป็นภาษาดัตช์แปลว่ารังผึ้งหน้าตามันก็คล้ายๆกับขนมรังผึ้งบ้านเราเนี่ยล่ะครับ
วาฟเฟิลเรียกแบบฝรั่งดีกว่าวาฟเฟิลมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่มาให้ด้วย
วาฟเฟิล ครับผม แต่ผมเห็นวาฟเฟิลที่มันแตกต่างจากที่อื่นคือมันมีรูอ่ะที่อื่นมันจะมาเป็นแบบว่า
คือ เต็ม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 
แต่นี่คือเขามีรูอ่ะ
ใช่ไหม
เขาเป็นแบบ
เออใช่ว่ะพี่
มีรูทุกอันเลยอ่ะ มันก็อาจจะทำให้เป็นวาฟเฟิลที่กรอบมั้งลองกันเลยดีกว่า
วาฟเฟิลใบเตยนะคะก็จะผสมกับใบเตยแล้วก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยข้างนอกจะกรอบนะคะข้างในจะนุ่ม
หนึ่งคำพี่ตักให้ครบเลย
ทีเดียวครบทุกอย่าง
ทีเดียวครบเลยมีทั้งไอศครีมทั้งวิปครีมทั้งสตรอเบอรี่สด
วาฟเฟิลใบเตยทางร้านผ่านการอบเสร็จใหม่ๆ
และทานคู่กับไอศครีมวานิลาค่ะตรงนี้ก็จะผสมผสานกันได้แบบลงตัวค่ะ
นี่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าด้านในมันอ่ะมันเขียวเป็นแบบเขียวมรกตเลยอ่ะเขียวจริงเขียวจังอ่ะ
ส่งกลิ่นหอมๆลอยมาแต่ไกล
เป็นของหวานที่จบท้ายได้อย่าง
ยอดเยี่ยม
สวยงาม นะฮะจบแบบ happy ending
ยั่วน้ำลายได้ไม่น้อย
เดี๋ยวฮะ voucher ฮะน้องอุ่นครับแฟนๆรายการร้านเด็ดประเทศไทยที่ชมรายการเทปนี้อยู่นะฮะ
สุดยอด ครับ เรามีสิทธิพิเศษให้เพียงแค่10ท่านแรกที่โทรมานะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดกับพี่ท็อฟฟี่อยู่ตรงนี้คุณสามารถโทรมาได้เลย
ครับผม ครับ
โทรมาตรงนี้เลยเบอร์เราขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว10ท่านแรกจะได้ voucher 100 บาท
ครับผม
จะไปซื้ออะไรก็ได้ขาหมูเยอรมัน
ครับผม
มาม่าหรือว่าของวงของหวานในร้านนี้ได้หมด
สำหรับการเดินทางมาร้าน Grand Cafe พิกัดร้านอยู่ปากซอยรามอินทรา 99 ติดกับแฟชั่นไอแลนด์เลยนะครับ
ใช้ในทุกสาขา4สาขาใช้ได้หมดเลย
4 สาขานะครับแต่เราการันตีว่าอร่อยทุกสาขาอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เพราะว่าพี่อุ่นพี่ทอฟฟี่ทานแล้วยอดเยี่ยมที่สุดเลย
ยกให้เลยฮะร้านนี้เป็นร้านเด็ดประเทศไทยครับ
นะฮะ ประเทศไทยครับเฉียบโทรมาเลยนะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม จอดรถในโชว์รูมแกรนด์โฮมมาได้ ติดต่อที่เบอร์ 0818805688
ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ขอมอบ 10,000 บาทให้ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ง่ายๆเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับช่วงปักแล้วรวยกับ SCB.
โอ้ย
มันไปไหนเนี่ย
เอ้านี่เราอยู่ร้านอะไรพี่ข้างหลังผมคือ
ทะเล
และนี่
มัน
แล้วนี่แหละครับผม
โอ้ย
อ้าวก็นี่ก็เปียกไงเพราะว่าวันนี้เราจะมาแจกรางวัลนะครับกับร้านที่ปักหมุดร้านบน Google My Business แล้วก็คือเปียกมันทะเล
ไม่ใช่เขาเรียกเปียกมันทะเล
เปียกมันทะเลเหรอ
ใช่เปียกมันทะเลไม่ใช่เปียกมันทะเลนะอ่านผิด ได้เจอกันสักทีครับกับเจ้าของร้านเปียกมันทะเลสวัสดี
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ครับ พี่เปียก
ับ
ะ
ใช่ไหมฮะ
เจยูนค่ะ
พี่เป็นใครเนี่ยพี่ยูนมาให้สัมภาษณ์ทำไมเนี่ย
เจ้าของร้าน
พี่เปียกผมเข้าเรื่องดีกว่าครับตั้งแต่ปักหมุดร้านบน
ครับ
Google My Business แล้วเนี่ย เป็นไงผลตอบรับ
ดีมากคนเยอะมากไหลมาเยอะเลย
โอ้
และอย่างนี้ที่ผมเชื่อนะ
ครับ
ว่าถ้าสมมติมันมาง่ายอ่ะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมามากเองแหละ
ใช่ครับถ้าคุณมีหน้าร้านแค่ปักหมุดร้านบน Google My Business ก็จะทำให้คุณลูกค้าหาง่ายและขายดีทำได้ฟรีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศใช้เวลาแค่ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นแค่มีบัตรประชาชนและหลักฐานยืนยันที่อยู่ของร้านพร้อมกับสมุดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์หากไม่มีบัญชีก็สามารถเปิดได้ที่สาขาแล้วปักหมุดร้านบน Google My Business ได้เลยครับนอกจากกิจการจะคึกคักแล้วนะครับปักแล้วรวยธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็ขอมอบ 10,000 บาทให้แก่ร้านเปียกมาทะเล
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ง่ายๆเลยครับผม
จำไว้นะฮะปักแล้วรวยครับผม
รวย
นี่
ร้านขายดีรวยเลยต้องปัก
ปักแล้วรวย
แล้ว
การันตีความยิ่งใหญ่กับงานอาหารที่ทุกคนรอคอย เมื่อความอร่อยจะกลับมาเสิร์ฟอีกครั้งในงานร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่ 2 รวมร้านเด็ดร้านดังจากทั่วประเทศมาไว้ที่เดียวช็อปฟินสุดใกล้ชิดกับร้านค้าดารามากมาย สนุกกับกิจกรรมสุดโดน ศิลปินดัง อาหารปัง ตั้งแต่วันที่ 28-31 มีนาคมนี้ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม Exhibition Hall 5 ติด Arena Impact เมืองทองธานี